คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม อยู่บ้านอ้วน อยู่บ้านไม่ฟิต วันนี้พบกับผมคานอส เอส ที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกาย การทานอาหาร การกายบริหาร อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้อากาศสดใสนะครับ เรามาออกกำลังกายกันดีกว่า การขึ้นลงบันไดหนึ่งขั้น ร่างกายจะเผาผลาญพลังงาน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว การวิ่งเป็นการออกกำลังกายและเผาผลาญแคลอรี่ที่ดีอย่างหนึ่ง แต่ช่วงนี้หากวิ่งในที่สาธารณะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เซิร์ฟสเก็ตก็เป็นการออกกำลังกายอย่างนะครับ